อัปเดตต้นทุเรียน ช่วงหน้าฝน ช่วงหน้าฝนเราต้องรื้อพวกโคน ทุเรียนให้มันถูกแดด เพราะว่ามันจะได้ไม่มีเชื้อราลงราก หรือว่าอับชื้นอะไรแบบนี้ ทุเรียนต้นนี้สี่ปีแล้วนะ ดูรากของเขา ตอนแรกใบมันร่วงหล่นเต็มหมดแทบจะไม่เหลือ อันนี้เราก็เอาไข่กับเกลือมาโรย แล้วใส่ชูรสน้ำห้าลิตรโรยโรยที่โคนมัน ก็มาดูวันอาทิตย์หนึ่งมาผ่านมามาดูก็มันดีขึ้นนะคะทุกคน อาการใบเหลืองหรือว่าใบมันไม่แตกยอดมันก็เริ่มมีแตกยอดอีกอย่างฝนก็ตก การดูแลทุเรียนเนี่ยนะคะทุกคนเนาะ มีความสุขทางใจ ต้นนี้ก็อีกต้นหนึ่ง เราได้ทาบแล้วก็ทาบยอดเปลี่ยนยอดอะนะ เปลี่ยนสายพันธุ์ เป็นทุเรียนพันธุ์ที่เราต้องการ เอาจากต้นใหญ่นี่แหละเอามาทาบเป็นต้นอีกต้นหนึ่งเอามาผูกติดกันแล้วก็ตัดยอดมัน เนี่ยรอยตัดก็ยังเห็นอยู่ว่าตัดยอด อ่า ที่มันสมานตรงนี้ดูมาหอยมากิน หอยเยอะที่หน้าฝนช่วงหน้าฝน ทุเรียนต้นนี้เราก็ใส่เกลือใส่ชูรสใส่ไข่ลง โอ้ ไข่ไม่ได้ใส่ใส่เกลือ อ่า ใส่เกลือเนาะ อีกต้นนี้ใส่เกลือ ใส่เกลืออย่างเดียว อ่า เป็นการใส่เพราะว่าช่วงหน้า หน้าฝนมันจะมี เหมือนกับมันชื้นๆน่ะนะ กลัวว่าเดี๋ยวมันจะลามปามไปกินต้นมันพวกเชื้อราอะไรต่างๆพวกนี้ ก็เลยวันก่อนเอาเกลือ เกลือใส่น้ำ เกลือกำมือหนึ่งน้ำห้าลิตรลดตามโคนเขาเนี่ย แต่อันนั้นที่รดบัวรดยังอยู่ค่ะทุกคน รดตรงไหนทิ้งตรงนั้นแม่ลูกสี่นี่ อันนี้ใบทุเรียนวันนี้แตกยอดงามงาม การปลูกทุเรียนมันไม่ได้แบบอะไรมากนะคะทุกคน แต่เขาถ้าเราเข้าใจเขาก็ไม่ได้ต้องการอะไรมาก ให้ปลูกแบบไม่ต้องฝังลึกก็ประมาณนี้ นี่เห็นมันแบบเป็นแผลนะทุกคน กลัวว่าเดี๋ยวมันจะเชื้อราลงต้น ก็เลยใช้เกลือนี่นะคะ ใช้เกลือราดราดไปมันก่อน แล้วมาดูวันนี้ใบเขียวสวยงามมากเลย พูดถึงเรื่องสวนเราก็ปลูกปนปนผสมประสานไปเต็มในสวนนะ แต่ไอ้ที่ชอบที่สุดคือชอบตัวที่มันไม่ได้เยอะ มันไม่ได้เต็มนี่แหละ ก็คือชอบทุเรียน เห็นมันไม่ได้เลยใจมันมีหัวใจฟู หัวใจพองโตหรือหัวใจฟูขึ้นมาเลยว่าเออมีความสุข อันนี้ก็ มาอัปเดตล่าสุดเลยนะคะ อัปเดตต้นทุเรียนที่ปลูกผสมปนไปในสวน ก็งามบอกได้เลยว่าปีนี้งามมาก ก็คาดหวังว่ามันจะมีลูกเหมือนมะละกอเลยนะทุเรียน เออ อันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะ ช่วงหน้าฝนก็คือประมาณว่าเราไม่ต้องเอาอะไรมาปิดโคนทุเรียนมากเกินไปนะคะทุกคน ให้มันโล่งๆโจงๆมั่ง ให้มันแบบว่าไม่ต้องมีอะไรที่มาคุมเนาะ ประมาณนี้นะคะทุกคน ยิ่งมะละกอนี่เราก็ตัดแต่งกิ่งให้มันมีต้นเตี้ย แล้วก็ปลูกใกล้ๆกันกับต้นทุเรียนตรงนี้นะคะทุกคนก็เลยมาเล่าสู่กันฟังขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบคลิป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า แล้วคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณจ้า บ๊ายบายรื้อโคน รื้อพวกหญ้าออกจากเถาวัลย์โคนทุเรียนเพื่อให้มันถูกแดดช่วงหน้าฝนกำลังงามเลยค่ะทุเรียน อันนี้ก็ฝรั่งปลูกติดติดปนปนกันไป อันนี้เขาเรียกว่าสวนเกษตรออกแบบเอง ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบคลิป ขอบคุณและสวัสดีค่ะทุกคน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า